รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยธนาคาร UOB
เฮ้ย
เป็นไรเนี่ย
พี่การเนี่ยค่าบ้านค่ารถหนูมาแล้วเนี่ยแล้วหนูก็ไม่มีเงินไปจ่ายเขาเนี่ย
อืม อืม
อืม ถ้าหนูจะไม่จ่ายเลยอ่ะพี่การมันจะเป็นไรปะ
ไปถามแบงค์สิ ไปถามแบงค์เลย
เฮ้ยเคยถามแบงค์แล้วเขาบอกว่าเขาให้จ่ายแค่ดอกเบี้ยแต่เงินต้นเนี่ยยังไม่ต้องจ่ายหนูก็กลัวมันจะมีผลต่อการรีไฟแนนซ์ในอนาคตของหนูปะ
เออ แล้ว โอ้ยอันนี้กู้แบงค์ไหนไปถามแบงค์นั้นดีกว่าจริงๆแล้วนี่มีหนี้บัตรเครดิตไหมเนี่ย
โอ้สองสามใบพี่การเนี่ยหนูร้อนเงินเนี่ยหนูมาทำผมให้พี่การเนี่ย
จริงเหรอ
อืมแล้วถ้าสมมติว่าหนูไม่จ่ายบัตรเครดิตเนี่ย
เออ
จะเป็นยังไงบ้างอะ
นี่ไงคำถามแบบนี้ตอนนี้นะแบงค์เจอเต็มไปหมดเลยเป็นคำถามที่พวกลูกหนี้
โอ้ย มันโดนกันทุกคนนะช่วงเนี้ย
ใช่ พวกลูกหนี้มาถามแบงค์นะวันนี้ชวนคุณผู้ชมคุยเรื่องนี้เลยดีกว่าเนาะเข้ากับคอนเซปต์รายการเราเลย
อ่ะ
Money Cafe
เมาเรื่องเงินทอง
มองเรื่องเงินคุณ
ส่วนใหญ่ยังขอยืดพักชำระหนี้ต่อเพราะว่าอันนั้นคือกลุ่มที่กระทบโดยตรงก็คือว่าอาจจะ
อ่ะ ซึ่งเราก็ดูเคส by เคส
ใช่อาจจะบอกว่าถูกเลิกจ้างงานนะครับหรือว่าถูกลดรายได้ไป
อ่า
70% อันนี้ขอพักเราให้
อ่า อืม
นะครับ
โอ้โหร้อนๆแบบนี้เนี่ยบ่ายๆอยากจะได้กาแฟเย็นสักแก้วหนึ่งเดี๋ยวนี้อยู่บ้านก็ไม่ใช่เรื่องยากค่ะไม่เชื่อถามน้องเทรนดูเลย
ใช่เลยค่ะพี่การวันนี้เทนมีมินิเม็กซ์เบลล่ามาแนะนำนะคะ เป็นเครื่องชงกาแฟสำหรับในบ้านใช้ง่ายมากเลยนะคะ
อื ม
แค่ดึงก้านชงออกมาแล้วก็ใส่กาแฟบดแล้วแต้มนิดนึงแล้วก็ใส่กลับเข้าไปนะคะ
อ่า
กดปุ่มออกมาปุ๊บก็จะได้เอสเปรสโซ่ออกมา
อ่า
ง่ายมากๆเลย และถ้าพี่การอยากทานเย็นนะคะก็เอาเอสเปรสโซ่ใส่น้ำแข็งนะคะ
ค่ะ อ่า ใส่ อืม
แล้วก็เติมนมลงไปใส่น้ำเชื่อมนิดนึง
อืม
จบเลยค่ะ ได้กาแฟเย็น
กาแฟเย็นเลยโอ้โหสบายอ่ะเนาะเดี๋ยวนี้อยู่บ้านก็มีกาแฟเย็นได้ค่ะ
ใช่ค่ะ สบาย ใช่ค่ะ ปลอดภัยด้วยอร่อยเองด้วย
ค่ะเครื่องชงกาแฟ Minimex Bella ปกติราคา 4,290 บาท ลดพิเศษเหลือ 3,650 บาท สำหรับ 30 ท่านแรก โทรด่วนตอนนี้ที่ 0923519146 หรือ Line @KanClub Awaycation ร่วมกับเว็บ Connection Market แหล่งรวม voucher ที่พักราคาพิเศษ พร้อมดีลสุด Exclusive ที่ไม่ว่าคุณจะมองหาที่พักที่ภูเก็ต กระบี่ เขาหลักหรือว่าสมุย คลิกเข้าไปสำรวจ voucher ที่ลดกันแบบจุกๆ ได้ที่ market.webconnection.asia เพียงแค่ใส่โค้ด Awaycation คุณก็จะได้ดีลที่การันตีว่าราคาดีมีของแถม ในที่พักสุดหรูอยู่สบายที่เว็บ Connection คัดสรรมาให้คุณค่ะ สนับสนุนโดยธนาคาร UOB คุณยุทธสวัสดีคะ
อ้าวคุณการสวัสดีค่รับสวัสดีครับ
นี่วันนี้เจ๊ลูก
วันนี้ถึง UOB เลย
หมูเขาไม่มาใช่
นะครับ
วันนี้ก็เลยฉายเดี่ยวฉายเดี่ยว
อ๋อฉายเดียว
นี่แต่ว่าอย่างนี้นี่เมื่อกี้ทำผมอยู่ค่ะ ช่างทำผม โอ้โหบ่นเรื่องแบบ ไม่ใช่บ่นนะเนาะเขาไม่รู้จะปรึกษาใครไงเขาก็เลยถามไงเนี่ยพี่การหนูจะเป็นหนี้บ้านเอ๊ะถ้าหนูไม่หยุดจ่ายไปเลยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยบอกถามแบงค์ถามแบงค์แล้วถ้าเกิดว่าอะไรนะถ้าเขาจ่ายแต่ดอกเบี้ยไม่จ่ายเงินต้นต่อไปเขารีไฟแนนซ์มันจะมีผลอะไรไหมอะไรเงี้ยถามแบงค์ถามแบงค์ดีเลยค่ะวันนี้เจอคุณยุทธพอดีเลย
ครับครับก็มีลูกหนี้ของธนาคารมาถามเยอะ
เยอะไหมเยอะไหม
นะครับจริงๆนะถามนะดีนะครับกลัวไม่ถาม
ค่ะ ผมไม่ถาม
คือที่เจอมากๆเลยช่วงนี้คือเนื่องจากว่าพอมีปัญหาโควิดเนี่ย
อืม อ่ะ
ลูกหนี้ส่วนหนึ่งจะมาขอความช่วยเหลือด้วยการ
อืม
เขาเรียกว่า skip payment ก็คือว่าหยุดพักชำระเงินต้นและดอกเบี้ยเป็นระยะเวลาหนึ่งก็คือว่าพอครบระยะเวลาที่กำหนด
อ่ะ อืม ค่ะ
ตอนนี้เรา offer 3 เดือนแล้วถ้าจะต่อยังไงเนี่ยขอให้
อ่ะ 3 เดือนนี้ช่วงไหนถึงช่วงไหนนะคะคุณยุทธ
ก็ตั้งแต่เดือนเมษาจนถึงเดือนมิถุนาบางคนก็เข้าเดือนพฤษภานะครับก็จะมาจบเดือน7นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้าต้องกลับมาว่าตกลงเนี่ยพอจบโปรแกรมแล้วเนี่ยสามารถชำระปกติได้ไหมเพราะว่าลูกค้าเนี่ยประมาณอาจจะเกินครึ่งมานิดหน่อยเนี่ยที่กลับมาบอกว่าโอเคนะครับว่าจะจ่ายต่อหรือว่าอยากจะยืดช่วงระยะเวลายืดระยะเวลาพักชำระหนี้แต่ที่น่ากลัวคือลูกค้าส่วนหนึ่งหายไปเลย
เมษาถึงมิถุนาอืม อืม อ่ะ อืม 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 อืม
การที่หายไปเลยนี่ยิ่งน่ากลัวเพราะว่าแบงค์ไม่รู้ว่าตกลงลูกค้าจะยังไง
อืม
นะครับว่าจะขอยืดหนี้หรือว่าจะขอพักชำระหนี้ต่อนะครับหรือว่าจะเข้าทำเขาเรียกว่าทำ restructuring loan หายไปเลยพอหายไปเลยเนี่ยแบงก์ก็ต้องตามทวงหนี้อย่างเดียว
อ่ะ หายไปเลย เยอะเยอะไหมเยอะไหมคุณยุทธหายไปเลยอืม
โอ้เยอะเหมือนกันเยอะเหมือนกันซึ่งอันนี้ผมว่าเป็นความเข้าใจผิด
อันนี้คือเขาไม่รู้เหรอคะคุณยุทธหรือว่าเขาอะไรยังไง
ผมว่าเป็นความไม่รู้ของลูกค้านะครับเพราะบางคนคิดว่าพอฉันจ่ายไม่ไหวฉันก็เงียบๆไป
อืม อืม
ไอ้ความเงียบไปนี่อันตราย
อืม
หนึ่งก็คือว่าเสียทั้งในแง่ของประวัติเครดิตบูโรแน่นอนอันที่สองก็คือว่าในแง่ของ
ถู ก
กับในแง่สัญญาที่ให้กับแบงก์ว่าจะขอพักชำระหนี้ช่วงสั้นๆแล้วการที่คุณเบรกสัญญาโดยที่ไม่กลับมาบอกว่าคุณจะขอยืดหรือคุณจะขอเปลี่ยนรูปแบบการชำระหนี้จากตามสัญญาขยายมาเป็น5ปีหรือ7ปี
อืม อ่ะ อืม อืม
นะครับมันต้องมีการเจรจาหรือคุยกับแบงก์ซึ่งแบงก์ก็พร้อมที่จะให้ความช่วยเหลืออยู่แล้วแต่เงียบ่
อื ม แบงก์ก็รออยู
แต่เงียบหายไปนี่น่ากลัวทำให้
ครึ่งครึ่งไหมคะ
อ๋อไม่ถึงครึ่งฮะแต่ว่าลูกค้าส่วนหนึ่งเลยหลายสิบเปอร์เซ็นต์เลย
อืม อืม แล้วเราติดตามยังไงอะ
ก็ติดตามไม่ได้ด้วยเพราะลูกค้าไม่ยอมรับสายนะครับเพราะนั้นทำให้การทวงหนี้มันเหมือนกับว่าต้องทวงหนี้แบบว่าเต็มที่เลยเข้มงวดเลยเพราะว่าเราติดต่อลูกค้าไม่ได้
เออ อ่า
นะครับซึ่งผมคิดว่าเป็นความเข้าใจผิดถ้าลูกค้าจ่ายไม่ไหวคุณจะมาบอกว่าจะขอยืดพักชำระหนี้ออกไปหรือว่าจะขอทำเป็น
อืม อืม มีไหมคะมีไหมที่ครบดีลละครบมิถุนาครบกรกฎาแล้วเดินมา
restructure loan
แบงค์เราตอนนี้
มีครับมีทั้งสองแบบ
ยังโดนพักงาน
มีทั้งสองแบบก็คือมีส่วนใหญ่ยังขอยืดพักชำระหนี้ต่อเพราะว่าอันนั้นคือกลุ่มที่กระทบโดยตรง
ค่ะ อ่ะ อืม
ก็คือว่าอาจจะ
ซึ่งเราก็ดูเคส by เคส
ใช่ใช่อาจจะบอกว่าถูกเลิกจ้างงานนะครับหรือว่าถูกลดรายได้ไป
อืม อ่า
70% อันนี้ขอพักเราให้
อ่า อืม
นะครับแต่บางคนเนี่ยก็เหมือนกับว่า พวกเบี้ยเลี้ยงไม่ได้แต่งานยังมีเงินเดือนประจำยังมีอยู่อันนั้นเราก็อาจจะแต่ว่าลูกค้ามีรายได้ต่อ
อืม อ่า อ่าคุณต้องจ่ายนะอ่ะเออเออ
เราก็จะบอกว่าถ้างั้นยืดหนี้เปลี่ยนสัญญาเลยไหมเป็นสัญญาประนอมหนี้แล้วก็ยืดสินเชื่อไปเป็น5ปี
อ่า
จากที่ต้องจ่ายอีก3ปีจบเนี่ยอาจจะยืดออกไปได้แล้วลดดอกเบี้ยให้ด้วย
อ๋อ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยลูกหนี้ก็สามารถลดภาระหนี้ที่ต้องชำระต่อเดือนไปได้เยอะนะครับจากสมมุติว่าเคยจ่ายเดือนละหมื่นอย่างเงี้ยอาจจะลดมันเหลือเดือนละ
อืม อืม อ่ะ
3-4 พันแต่ว่ายืดระยะเทอ้มสัญญาออกไป
โอ ซึ่ง
ซึ่งอันนี้เป็นการแก้ปัญหาระยะ
ใช่
ที่ถูกต้องและระยะยาวแต่การที่อยู่ดีๆหายตัวไปเลยเนี่ยสร้างปัญหาเยอะมากนะครับ
อืมอืม อืม อืมอืม
ทั้งตัวลูกค้าเองประวัติในเครดิตบูโรก็จะเสียแล้วก็จะทำให้มีปัญหาตามมาก็จะต้องมีจดหมายทวงหนี้จะต้องอาจจะถึงขั้นถูก
อืม อืม การสงสัยกลุ่มที่หาย
ครับ
สมมติหายไปเลย แล้วเขายังไม่จ่ายเหมือนเดิมไหม ที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะหมายถึงว่า เพราะว่าไอ้ช่วงที่3 เดือนเนี่ยคือเป็นช่วงพักชำระหนี้ถูกไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วพอหมดสัญญาไปแล้วไอ้ที่กลุ่มที่หายเนี่ยยังพักอยู่หมายถึงว่าเขาก็เงียบไม่
อ๋อไม่ครับคือถ้าหายไปเลยแสดงว่าช่วง3เดือนแรกเนี่ยพักชำระหนี้ใช่ไหมครับเดือนที่4 เนี่ยก็จะมีอินวอยหรือว่ามีใบเรียกเก็บหนี้ให้มาชำระ
อืม อ่า จ่ายมาจ่ายมา
การที่ลูกค้าไม่จ่าย
อ่า
เพราะฉะนั้นมันก็เข้าสู่กระบวนการตามหนี้อย่างเต็มรูปแบบแล้ว
โอ้
นะครับเพราะลูกค้าไม่ได้กลับมาว่าต้องการยังไง
ซึ่งอันนี้เนี่ยพอไปถึงเครดิตบูโรปุ๊บคุณจะกลายเป็นเสียประวัติทางการเงิน
ครับทันทีเลยใช่ครับ
ถูกไหมคะทันทีเลย
ครับ
จริงๆอ่ะมันเป็นเรื่องที่แบบมีอะไรคุยกันนะถ้าพูดแบบบ้านๆนะมีอะไรมาคุยกันจ่ายไหวจ่ายไม่ไหว
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ ใช่เพราะแบงก์มีมาตรการทั้งในแง่ของยืดชำระเงินต้นดอกเบี้ยให้อยู่แล้วหรือถ้าต้องการที่จะยืดสัญญาทำ
อืม
restructure เลยเรา haircut ดอกเบี้ยก็มาคุยกันนะครับแบงก์พร้อมที่จะช่วยเหลืออยู่แล้วครับ
อืม อืม อืมอ่ะเพราะฉะนั้นอันนี้คือคำถามแรกเลยเนาะที่แบบว่าเอ๊ะ ถ้าจ่ายไม่ไหว
ครับ
ทำยังไงดี
ให้กลับมาคุยกับแบงก์ครับอย่าหายไปนะครับหายไปนี่อันตราย
อ่า อืม แล้วพวกที่หายไปแล้วทำไงอะคะ
อันตรายมากกับลูกค้า ก็เราก็พยายามติดตามคุยอยู่นะครับ
เออ
ว่าตกลงจะยังไงต่อนะครับครับ
เออ เอามีคำถามอะไรอีกไหมคะคุณยุทธที่แบบว่าเกี่ยวกับเรื่องหนี้บ้านดีกว่าหนี้บ้านนี่มีอีกไหมที่แบบว่าเข้ามาแล้วแบบเป็นคำถามยอดนิยมมากที่แบบคนฝากเอาไว้
ก็มีลูกค้าบางส่วนบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยคือลดทั้งเงินต้นและดอกเบี้ยไปเลยนะครับเสร็จแล้วเนี่ยจะยืดต่อออกไปเลยเนี่ยก็กลัวว่าดอกเบี้ยมันจะเดินไม่หยุด
อืม อ่า อ่า
ขอจ่ายเฉพาะดอกเบี้ยได้ไหมอันนี้ได้อยู่แล้วนะครับผมคิดว่าทุกแบงก์ offer
อ่า อ่าได้ได
จ่ายเฉพาะดอกเบี้ยอย่างเดียวได้นะครับเงินต้นยังไม่ต้องจ่ายคืน
้ อ่า ก็ถามมาเราก็ตอบไป
ครับ ใช่ครับครับ
ได้แต่มันจะมี
แล้วประวัติในเครดิตบูโรก็ไม่เสียด้วยนะ
ผล แต่ว่าไอ้ถ้าเกิดเขาจะรีไฟแนนซ์ในอนาคต
ถ้าจะรีไฟแนนซ์ในอนาคตเนี่ยนะครับส่วนใหญ่ผมคิดว่าทุกแบงก์เนี่ยก็จะต้องวิเคราะห์ว่าลูกค้าเนี่ยความสามารถในการชำระหนี้กลับมาแล้วหรือยัง
อืม
ความหมายของผมก็คือว่าลูกค้าที่มีปัญหาในเรื่องภาวะเศรษฐกิจที่เกี่ยวข้องกับโควิดเนี่ย
อืม
มีส่วนหนึ่งจะขอพักชำระหนี้
ค่ะ
ซึ่งในประวัติในเครดิตบูโรเนี่ยมันก็จะเห็นว่าไอ้ลูกหนี้ลดลงไหมการที่ลูกค้าหนี้ยอดเงินยอดหนี้เงินต้นเนี่ยมันนิ่งๆเนี่ย
อืม
แบงก์ก็ที่เช็คบูโรก็สามารถรู้ได้ว่าอ๋อสงสัยคนนี้สงสัยสันนิษฐานว่าจะพักชำระหนี้เพราะฉะนั้นแบงก์ก็จะยังไม่ปล่อยสินเชื่อใหม่แต่ถ้าเริ่มมีการชำระกลับมาแล้วแบงก์ก็มั่นใจว่าคนนี้ออกจากโปรแกรมแล้ว
อืม อืม อ
อันนี้ก็สามารถปล่อยสินเชื่อได้
ืมอืมเอาหมวดของเรื่องสินเชื่อบ้านก่อนดีกว่าคำถามมีแปลกๆเข้ามาไหมคุณยุทธแปลกๆหรือไอ้ที่แบบเนี้ยที่เข้ามาแล้วแบบ
นะครับ
เออเนาะเป็นเรื่องที่เรา
ก็ยังไม่มีถามอะไรที่แปลกขนาดนั้นนะครับเพียง
อ่า
แต่ว่าขอให้ถามมาเถอะที่กลัวคืออย่าหายไป
อืม ส่วนใหญ่ก็จะแนวจ่ายไม่ไหว
จ่ายไม่ไหว
ถูกไหมคะ
นี่ก็คือว่าก็ให้พร้อมที่ให้ความช่วยเหลือถ้า
อืม อืม
หมายถึงว่ายังตกงานอยู่ยังหางานไม่ได้อันนี้เราก็ยังให้พักชำระหนี้ต่อนะครับ
อืมอืม
หรือว่าถ้ารายได้ลดถ้าอย่างนั้นก็มาทำเป็นประนอมหนี้ไหมแล้วก็ลดดอกเบี้ยไปเลยแล้วก็ยืดระยะสัญญาซึ่งนั้นเป็นการแก้ปัญหาที่ถูกต้องและ
อืม อืม อืม
ในระยะยาวกับลูกค้าด้วย
อืมอันนี้เป็นคำถามเกี่ยวกับเรื่องของสินเชื่อบ้าน
ครับ ใช่ครับ
มีคำถามอื่นอีกไหมคะที่แบบว่าที่เข้ามาที่ผ่านมาทาง แบงค์ที่เป็นคำถามยอดฮิตเลย
ก็ส่วนใหญ่ก็ลูกค้าก็เหมือนกับว่าจ่ายไม่ไหวเนี่ยมี option อะไรบ้างนะครับ
อืม
เราก็บอกว่าคือตอนนี้มันก็มีหลายความคิดนะครับที่กำลังคุยกันอยู่นะครับทั้งในส่วนของธปท.ก็กำลังมองว่าถ้าลูกค้าเนี่ยมีหนี้ทั้งหนี้สินเชื่อบ้านแล้วก็หนี้ทั้งตัวบัตรเครดิตสินเชื่อบุคคลเนี่ยเป็นไปได้ไหมว่าในแต่ละสถาบันการเงินเนี่ยจะมารวมหนี้
อืม อืม ค่ะ อืม
ให้ไป top up ที่บ้าน เหตุผลเพราะว่าในแง่ของการไป
อืม
top up ที่บ้านเนี่ยหนึ่งดอกเบี้ยเนี่ยถูกลงอยู่แล้วถูกกว่าเยอะนะครับจากดอกเบี้ย2หลักนะครับ10
ถูกกว่า อ่า
กว่าเปอร์เซ็นต์หรือ20 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันจะเหลือแค่เป็น
อ่า
single digit ก็คือแค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์อันนั้นคือเรื่องที่1เรื่องที่2เนี่ยเวลาธนาคารกันสำรองหนี้อะไรเนี่ยพอเป็นสินเชื่อที่มีหลักทรัพย์ค้ำประกันเนี่ยมันก็สำรองน้อยลง
ค่ะ อ่า อืม อืม อืม
นะครับก็มีความพยายามตรงนั้นอยู่เพราะนั้นก็คือว่าเพราะนั้นก็มีความเป็นไปได้ครับที่จะสามารถ top up หนี้ที่เป็น unsecured นะครับกลับมาเป็นสินเชื่อบ้าน
อืม อืม
แต่ว่าต้องยังต้องมีเขาเรียกว่า room หรือว่ายังมี limit เหลือที่ให้ top up
อืม
นะครับ
อันนี้ก็เป็นมีคนถามมาเหมือนกัน
ครับ
ใช่ไหมคะ
ครับ
คือเริ่มผสมผสานเรื่องหนี้
ครับทำไงที่จะลดภาระหนี้ให้มันจ่ายสองสามสัญญาให้มันรวมเป็นสัญญาเดียวได้ไหม
อื่นๆเข้ามา อืม
แล้วก็ดอกเบี้ยที่แพงๆนะกวาดให้มันเป็นดอกเบี้ยตัวที่ถูกที่สุดได้ไหม
อืม
นะครับ
ซึ่งอันนี้เรามีคำตอบให้หรือยังคะ
เราบอกเป็นไปได้ครับเป็นไปได้คือถ้าลูกค้าก็คือว่าเรามาวิเคราะห์เครดิตความสามารถในการชำระใหม่ว่าลูกค้าเนี่ยเหลือเงินเดือนเท่าไหร่จ่ายได้เท่าไหร่ใช่ไหมครับแล้วก็ภาระหนี้ที่เอามารวมกันเป็นสินเชื่อตัวใหม่เนี่ย
อ่า อืม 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 อืม
ลูกค้าจ่ายไหวไหมถ้าจ่ายไหวไหมจ่ายได้เราก็พร้อมที่จะพิจารณาลดดอืกเบี้ยให้ได้
อ ม คือแต่จริงๆทั้งหลายทั้งปวงคือดูเป็นเคส
ครับ
by เคสถูกไหมคะ
สำคัญลูกค้าต้องมาคุยต้องเข้ามาเจรจานะครับ
เออ อืม คือจริงๆนะมันเป็นเรื่องการสื่อสารจริงๆนะ
ครับ ครับ
ที่แบบต้องคุยอะอย่าหนี
ต้องมาเล่าให้เราฟังว่ามีปัญหาอะไรนะครับแบงก์ก็พยายามจะหาทางออกช่วยเหลือลูกค้าเต็มที่อยู่แล้ว
อ่า อ่าซึ่งส่วนใหญ่ถ้าเข้ามาคุยก็คือเราจะมีทางออกแน่นอน
ครับ แน่นอนนะครับเพราะเราต้องช่วยลูกค้าไม่เป็น NPL
อืม
นั่นคือ common goal ซึ่งกันและกันนะครับ
อืมอ่ะคำถามเกี่ยวกับพวกบัตรเครดิตมีไหมคะ
บัตรเครดิตเนี่ยถือว่าเป็น Product ที่ค่อนข้างจะ กระทบคือจริงๆกระทบหมดนะแต่กระทบน้อย
อืม
สาเหตุหนึ่งที่น้อยเพราะว่าส่วนหนึ่งเลยก็คือว่าการที่ทางธปท.อนุญาตลด minimum payment
อืม
จาก 10% ของยอดหนี้คงค้างเหลือ5เนี่ยลูกค้าเนี่ยเบาตัวไปแล้วครึ่งหนึ่ง
เหลือห้า อืม
ทำให้การที่มาขอพักชำระหนี้หรือ skip payment เนี่ยไม่ได้เยอะเหมือนสินเชื่อบุคคลหรือว่าสินเชื่อบ้านนะครับ
อืม อืมอืม
ครับ
ก็เลยอาจจะไม่ค่อยมีเคส
ใช่ครับครับ
อ่า แสดงว่าเคสหลักๆที่เข้ามาคำถามจากทุกช่องทางก็คือจะเป็นเรื่อง
บ้านกับสินเชื่อบุคคลครับ
บ้าน อ๋อบุคคลด้วย
ครับครับ
อ่า อย่างเดี๋ยวพอเป็นเรื่องสินเชื่อบุคคลด้วยเดี๋ยวพักกันสักครู่ดีกว่าเนาะแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าคุยกันต่อค่ะว่าคำถามที่เข้ามาเกี่ยวกับเรื่องของสินเชื่อส่วนบุคคลมีอะไรบ้าง
UOB ก็เลยมีบริการใหม่เราเรียกว่า UOB Pay Anything นะครับ
UOB Pay Anything
Pay Anything ก็คือว่าพูดง่ายๆว่าสามารถใช้วงเงินที่ยังเหลืออยู่ของบัตรเครดิตเนี่ย
อืม
สามารถโอนเงินเข้าไปชำระค่าส่วนกลางหมู่บ้าน
อืม
คอนโดมิเนียมหรือว่าค่าเทอมลูกสามารถใช้บริการนี้ผ่าน
อืม อืม
Line UOB Line Business Connect ได้เลย
ต้องยอมรับค่ะว่าเราต้องใช้ชีวิตอยู่กับโควิดไปอีกยาวๆเลยค่ะสิ่งที่ต้องการมากที่สุดตอนนี้ก็คืออากาศสะอาดสะอาดแต่ไม่ต้องห่วงค่ะตอนนี้มีเครื่องนี้เลยเครื่องผลิตโอโซน O3 รุ่น G1 ค่ะเป็นเครื่องที่เขาช่วยกำจัดเชื้อโรคในอากาศได้ 99.99% เลยค่ะเรียกว่ากำจัดทั้งไวรัสแบคทีเรียควันบุหรี่แล้วก็ฝุ่น PM 2.5 ไปจนถึงกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ต่างๆแล้วดูเครื่องสิเห็นไหมเล็กขนาดนี้ค่ะจะวางไว้ในห้องนอนก็ได้ห้องครัวห้องน้ำหรือว่าจะเอาไว้ในรถยนต์ยังได้เลยค่ะปกติราคา 1,590 บาทตอนนี้ลดเหลือ 1,290 บาทค่ะเข้าไปดูในรายละเอียดที่เว็บไซต์ www.psi.co.th นะคะหรือว่าจะโทรไปที่ call center ของ PSI ก็ได้ค่ะ 1247 ค่ะ สนับสนุนโดยธนาคาร UOB กลับมาคุยกับคุณยุทธกันต่อค่ะลูกหนี้ทั้งหลายฟังนะคะวันนี้เผื่อใครแบบติดขัดอยู่จะได้แบบว่ามาเข้ามาคุยกันคุณยุทธพูดตลอดมาเข้ามาคุยกันอ่ะ ส่วนของเมื่อกี้คุณยุทธเกริ่นและสินเชื่อส่วนบุคคลก็มีคำถามเข้ามาเหมือนกัน
ครับ
อ่า
คือลูกค้า สินเชื่อบุคคลเนี่ยก็คือส่วนหนึ่งก็คือคิดเขาก็จะถามว่าถ้าเขาปัจจุบันเนี่ยติดเรื่องของการพักชำระหนี้อยู่ที่แบงก์อื่น
อืม อ่ะเอาแบงค์อื่นอ่ะ
แบงก์ไหนก็ได้เนี่ย เวลาเขากู้สินเชื่อบุคคลเนี่ยเขาจะถูกปฏิเสธไหม
อ่ะ
นะครับซึ่งอันเนี้ยต้องตอบว่าส่วนใหญ่แบงก์ทุกใหญ่เนี่ยแบงก์ส่วนใหญ่นะเท่าที่ผมทราบเนี่ย
อ่ะแบงค์ส่วนใหญ่ค่ะ
พอถ้าเขาเช็คแล้วพบว่ายังติด อยู่ในโปรแกรมที่พักชำระหนี้ก็จะยังไม่อนุมัติเพราะว่าหลักการเบื้องต้นก็คือว่าคือหนี้เดิมเนี่ยยังไม่สามารถชำระให้เงินต้นมันไหลลงมาได้เลยเพราะเวลาเช็คเครดิตบูโรจะเห็น
อืม อื มอืม อ่า เห็นหมดอ่า
ใช่ไหม เงินต้นของเดิมยังไม่ลดลงมาเลย
อ่า
แบงค์ทุกแบงค์ก็จะกลัวที่ให้หนี้ใหม่เพิ่ม
อื
ดังนั้นน่ะถ้าจะขอสินเชื่อใหม่
ม
จากแบงค์ตอนนี้จะยากถ้าเป็นลูกค้าที่เข้าโปรแกรมไปแล้วแต่ถ้าลูกค้ายังไม่เคยเข้าโปรแกรมพักชำระหนี้ที่ไหนเนี่ยโอกาสอนุมัติก็ยังมีอยู่
อ่า อืมก็
ครับ ครับ
อันนี้จะเป็นคำถามแนวอย่างนี้
ครับ
อ่าแต่โดยรวมๆ UOB ก็จะมีทางออกให้ด้วยเพราะเห็นบอกว่ามีอะไรนะสินเชื่อ
โอเคใช่คือด้วยความที่ว่าตอนนี้
อ่า
รายจ่ายใหญ่ๆของคอน sumer ในสมัยนี้ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นเรื่องของค่าเทอมบุตร
อืม ค่ะ
ซึ่งโรงเรียนส่วนใหญ่เนี่ยไม่ว่าจะระดับโรงเรียนระดับมหาลัยเนี่ยไม่รับบัตรเครดิตนะครับเรื่องที่2เนี่ยค่าใช้จ่ายส่วนกลางเพราะคนสมัยนี้ส่วนใหญ่อยู่ส่วนกลางหมู่บ้านหรือนิติบุคคลก็ตาม
อืม อ่า ไม่ว่าบ้านหรือคอนโดเนาะ
ใช่ไม่รับบัตรเครดิต
อ๋อ
นะครับ UOB ก็เลยมีบริการใหม่เราเรียกว่า UOB Pay Anything นะครับ
UOB Pay Anything อืม
Pay Anything ก็คือว่าพูดง่ายๆว่าสามารถใช้วงเงินที่ยังเหลืออยู่ของบัตรเครดิตเนี่ย สามารถโอนเงินเข้าไปชำระค่าส่วนกลางหมู่บ้าน
อืม
คอนโดมิเนียมหรือว่าค่าเทอม
อืม อืม
ลูก ไม่ว่าจะโรงเรียนหรือระดับมหาลัยที่ไหนก็ได้โดยที่
อืม
สามารถ ใช้บริการนี้ผ่าน Line UOB Line Business Connect ได้เลย
อ๋อ
นะครับเราก็จะทำการโอนเงินชำระให้แทนลูกค้านะครับ
อ่า
แล้วนี่ก็จะมา book หรือว่ามาบันทึกในบัตรเครดิตให้แทน
อืมแต่ต้องเช็คก่อนว่าวงเงินเหลือหรือเปล่า
เหลือหรือเปล่าใช่ครับครับ
อ่าใช่ไหมเพราะมันต้องไม่เกินตรงนี้
เงินที่ยังเหลืออยู่
อันนี้เราทำ research มาก่อนแล้วใช่ไหมคุณยุทธว่าแบบทุกวันนี้คนมีค่าใช้จ่ายอะไรยังไงบ้าง
ใช่ครับเพราะว่าเราพบว่าไม่ใช่ทุกร้านค้าพร้อมที่จะรับบัตรเครดิต
อืม อืม
นะครับบางร้านค้าเนี่ยเขาก็ไม่รับบัตรเครดิตนะครับส่วนหนึ่งก็เป็นเรื่องของค่าเขาเรียกว่า
จริง จริง
merchant discount rate MDR นะครับซึ่งในตัว
อ่า
Pay Anything เนี่ยมันก็มีค่าธรรมเนียมนะครับซึ่งก็ไม่ได้แพงมากประมาณ
อืม อืม
1% แต่ว่าลูกค้าก็ได้
อืม
UOB Reward Point กลับไป
อืม
นะครับแล้วก็ได้ความสะดวกสบายก็คือว่าแค่ระบุมาว่าให้ไปชำระที่ไหนเราก็จะทำการโอนเงินไปให้ทางร้านค้า
อืม
นะครับหร
ถ้า อืมื
อนิติบุคคลที่ลูกค้ากำหนดนะครับ
อ๋อถ้าเกิดสมมติอย่างเงี้ยการมีตัวอย่างมีบัตรเครดิตของตัวเองมีวงเงินเหลืออยู่ เสร็จปุ๊บอยากจะใช้เราต้องแจ้งอะไรแบงก์ก่อนไหมคะ
ก็ผ่านทางไลน์ครับ UOB Line Business Connect เพราะว่า UOB เราเนี่ยมีเครื่องมือสื่อสารกับลูกค้าเป็น Line Business Connect
อ๋อรู้แล้วเริ่มเข้ามาที่ UOB ไทยเป็น
ครับ
LINE ก่อน
Line Business Connect ของ UOB นะครับเข้ามาใน
ค่ะ
Credit Card Service นะครับข้างในก็จะมี 4 เมนู อันแรกเป็นเรื่องการสมัครบัตรเสริม อันที่ 2 เป็นการสมัคร Bill Payment นะครับจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์มือถือนะครับ
อืม ค่ะ
UOB Care ก็คือว่าสิทธิประโยชน์อันหนึงของบัตร UOB ก็คือสามารถไปรูด ค่าใช้จ่ายที่โรงพยาบาลแล้วสามารถผ่อน 0%ได้ซึ่งในอดีตต้องโทร call center เพื่อขอผ่อน
อื ม
0% ตอนนี้ไม่ต้องโทรแล้วใช้กดปุ่มนี้แทน
ไม่ต้องโทรแล้วนะ การกดตรงนี้ได้เลย
ใช่ครับและตัวบริการล่าสุดปุ่มที่4นะฮะขวามือก็คือ UOB Pay Anything เดี๋ยวคุณการลองกด
อ่า อืม นี่แหละ ที่
ครับ
ที่คุณยุทธพูดเมื่อสักครู่นี้
ครับ นะฮะแล้วก็มีคำอธิบายนะครับทีละเมนูแล้วแต่ละขั้นตอนขั้นตอน1
อืม
2 3 4นะครับ
อืม
สมัครยังไงนะครับต้องการให้ชำระที่ร้านค้าไหนแล้วก็เริ่มทำรายการ
อืม
ครับแล้วก็กรอกรายละเอียดนะครับแล้วก็นิติบุคคลที่ต้องการให้
อืม
UOB โอนเงินไปให้
อ๋อต้องบอกนิติบุคคลด้วย
ครับเพราะว่าเป็นการโอนให้กับโรงเรียนแล้วก็
ถูกไหม
ส่วนกลาง
ค่าเทอมลูก
นิติบุคคลก็คือโรงเรียนหรือมหาลัยแล้วก็ค่า
ส่วนกลาง อ่า
ใช้จ่ายส่วนกลาง
โอ้สะดวกเลยเนาะ
ครับ ครับ
คือจริงๆอ่ะสะดวกตั้งแต่มีไอ้ไลน์เมื่อกี้แล้ว
ครับ
เพราะเหมือนบางเดือนอ่ะการแบบบางที กดดูเลยว่าต้องจ่ายเท่าไหร่ กดจากอันนี้เลย
ใช่ใช่ใช่
คือง่ายมาก
ใช่
คือกลายเป็นว่าแต่ทั้งหลายทั้งปวงนี่ย้อนกลับไปดูไอ้UOB Pay Anything จ่ายอะไรจ่ายที่ไหนก็เป็นไปได้ สะดวกหมดเลยเดี๋ยวนี้
ครับ
คือแต่ขอให้มีวงเงินนะ
ใช่ใช่ใช่
ยังมีวงเงินเหลือ
ใช่
ใช่ไหมคะ
ครับ
เพราะว่าคนส่วนใหญ่อาจจะแบบ คือช่วงนี้ติดขัดไง
ครับแต่อันนี้น่าสนใจที่ว่าลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ยถึงแม้ว่าจะมีเรื่องของปัญหาเศรษฐกิจหรือโควิดเนี่ย
ค่ะ
เราพบว่ายอดใช้จ่ายที่เป็นการกดเงินสดล่วงหน้าหรือ cash advance เนี่ยไม่ได้โตขึ้นเหมือนกับลูกค้าเนี่ยเหมือนกับว่า
อืม
self conscious คือไม่ต้องการเป็นหนี้
ไปเอา ไปเอาของเจ๊อะไรหรือเปล่า
ไม่นะผมคิดว่าไม่นะคือลูกค้าต้องไม่ต้องการเป็นหนี้เยอะเขาก็จะไม่พยายามที่จะถอนเงินสด
อ่า ระมัดระวัง
cash advance
อืมอืม
นะครับซึ่งตัวนี้ก็ถือว่าเป็น benefit อันนึงทำให้ลูกค้าไม่ต้องเป็นสมัครสินเชื่อบุคคล
อืม
เอาวงเงินที่ตัวเองมีอยู่แล้วเนี่ยเอาสามารถเอามาใช้จ่ายได้
อ่าก็ถือว่าเป็น
ครับ
เขาเรียกอะไรนะช่วยแก้ปัญหาเรื่องของ การไม่ไหลเวียนทางสภาพคล่องส่วนตัวของแต่ละคนได้
ใช่ครับใช่ครับ ครับครับ
เออเห็นไหมนี่ UOB ช่วยทุกทางเลยนะเนี่ย
ครับ
เอออย่างช่วงแรกที่เราคุยนี้ไม่ว่าคุณจะสินเชื่อบ้านสินเชื่อ ส่วนบุคคลบัตรเครดิตเข้ามาคุย
ใช่ครับครับเพราะว่าผมว่าทุกธนาคารเหมือนกันนะครับมีความต้องการที่จะช่วยเหลือลูกค้าเนี่ยให้สามารถผ่านวิกฤตโควิดนี้ไปให้ได้แล้วก็ไม่ต้องการให้ลูกค้าเป็น
อ่า อืม
NPL นะครับเพราะว่าแบงก์เองก็จะเป็น
อืม
NPL ด้วยเพราะฉะนั้นเราช่วยๆกันครับ
อ๋อใช่สิเพราะว่าถ้าลูกค้าเป็นใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
เออ ก็จะไม่ดีกับเรา
ใช่
เพราะฉะนั้นเราช่วยทุกทางอยู่แล้วเราช่วยทุกทางอยู่แล้วขอให้ติดต่อมาเท่านั้นเอง
ลูกค้าเต็มที่ครับ ครับ ครับ
จริงๆมันยังมีคำถามอะไรอีกไหมคะคุณยุทธที่เข้ามาผ่านทุกช่องทางของ UOB แล้วแบบเราเจอแล้วแบบคำถามนี้ดีมีประโยชน์เดี๋ยวเอามาแชร์มาเผื่อคนอื่นอะไรอย่างนี้
ก็อันนี้ก็คือส่วนใหญ่นะครับว่าจ่ายไม่ไหวให้ทำยังไงดีนะครับเราก็จะให้คำแนะนำว่าให้มาคุยกับเราหลักๆก็คือว่ามาบอกว่าตอนนี้รายได้เหลือเท่าไหร่
อืม อืม
บางคนนี่อาจจะยังตกงานอยู่ยังหางานใหม่ไม่ได้บางคนเนี่ยไม่ถึงขั้นตกงานแต่แค่ลดเงินเดือนนะครับเพราะฉะนั้นแต่ละคนเนี่ยมันต้องทราบอาการก่อนว่าเหลือเงินเท่าไหร่แต่ละเดือนจะได้จัดยาได้ถูกนะครับ
อืม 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 อืมตอนนี้แบงค์เหมือนโรงพยาบาลกันเนาะ
ครับต้องช่วยลูกค้าครับ
ต้องบอกว่าช่วยซ่อมแซมเยียวยากันไปอะไรอย่างเงี้ย banker ก็จะเหมือนหมอ
ครับครับ ครับ ครับ
ค่อยๆแบบว่า
ใช่ต้องผ่านด้วยกันผ่านวิกฤตด้วยกันให้ได้ครับ
แต่อย่าลืมนะคะคุณผู้ชมที่ดูอยู่แล้วคุณเป็น 40% ใช่ไหม
ประมาณ 30% ฮะที่เงียบๆหายไป
30% ที่เงียบเงียบซึมซึมไปอะไรอย่างงี้แบงค์เป็นห่วงอยู่ขอให้คุณจะบอกว่าแบงค์เป็นห่วงอยู่อย่าหายไป
ครับครับ
ให้มาคุยกันอะไรอย่างงี้
ครับ
ซึ่งเยอะเหมือนกันนะการว่าเนี่ยถ้าสมมุติว่า10คนแล้ว
ครับ 3 คนเงียบหายไป
3 คนเงียบหายไปก็ไม่ดีไง
ครับ
ใช่ไหมคะแบงก์ก็พร้อมจะเยียวยาทุกอย่างอยู่แล้ว อันนี้ก็เป็นมาตรการการช่วยเหลือของแบงก์ซึ่งอย่างที่เราที่รู้ๆกันเนาะเราก็ไม่รู้ว่าเราจะอยู่กับโควิดอีกยาวนานแค่ไหนเนาะคุณยุทธเพราะฉะนั้นเนี่ยแบงก์ก็อยากให้ทุกคนผ่านพ้นวิกฤตตรงนี้ไปด้วยกัน
ใช่ใช่
แล้วเดี๋ยว เผื่อครั้งหน้าเนาะการเจอคำถามมากมายเลยเกี่ยวกับสินเชื่อบ้านคนอยากจะขอใหม่อะไรเดี๋ยวไว้นัดคุณยุทธมาคุยอีกครั้งหนึ่งดีกว่าค่ะวันนี้ขอบคุณคุณยุทธมากค่ะ
ยินดีเลยครับยินดี ครับสวัสดีครับ
อย่าลืมนะคะติดตาม Money Cafe ได้ทุกบ่าย 3 ค่ะวันเสาร์ทางช่อง PSI สารดี 99 ค่ะดูไม่ทันรีรันอีกครั้งหนึ่งค่ะวันอาทิตย์บ่าย 3 เหมือนกันค่ะดูไม่ทันอีกก็ไป YouTube เลยค่ะ KanClub นะคะ KNCLUB กด Subscribe ไปเลยค่ะจะได้ไม่พลาดค่ะแล้วก็อย่าลืมติดตามพวกเราด้วย Money Cafe เมาท์เรื่องเงินทองมองเรื่องเงินคุณค่ะวันนี้เราสองคนลาคุณผู้ชมไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ